สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาดูที่หนีบโทรศัพท์นะครับของค่าย Ulanzi ทั้งคู่เลยนะ เป็นเอ่อโมเดล St17 กับ St06s นะครับ ผมซื้อมาทดลองใช้ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าทั้งคู่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็วัสดุเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูกันนะครับ มันใช้ได้จริงใช้ได้ดีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูด้วยแล้วก็มาให้ดูวัสดุด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Ulanzi St06s นะครับ ขาเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะมีช่องขันน็อตมาให้นะ ลองมาดูกันนะครับว่าตัวนี้ปรับปรับได้นะครับ ปรับได้แบบนี้เลย โอเค แล้วก็ตัวคลิปล็อกนี่ก็ปรับได้นะครับ ตัวนี้วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ เวลาจะปรับเนี่ยเราต้องกดปุ่มตรงสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลูกยางนะ เอาไว้หนีบโทรศัพท์ ผมซื้อมาหนีบโทรศัพท์นะครับ ประมาณนี้ ขอลอง test ก่อนนะครับ โอเค ได้อยู่นะครับ Ulanzi St ศูนย์ หก S เดี๋ยวลองมาดูอีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อมา สอง ตัวก็เพราะว่าผมอยากอยากได้ความแตกต่างของทั้ง สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกตัวหนึ่งพอดูในรูปภาพแล้วมันไม่รู้ว่าวัสดุกับการใช้งานมันดีไม่ดียังไงนะครับ ผมก็เลยซื้อมาลองเล่นทั้งสองรุ่นเลยก็มาถ่ายคลิปให้ดูนะ ตัวนี้จะเป็นขันขันแบบขันน็อตนะครับ สามารถขันน็อต เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ ดูจากรูปมันมองไม่ออกนะ ก็เลยซื้อมาลองทั้งคู่เลย ใช้ดีอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็ดีนะครับ St สิบเจ็ด นะครับ ใครสนใจลองซื้อนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ ผมมาใช้กับนี่ขาตั้งของ GoPro หมุนเข้าไป หมุนใส่เกลียวเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับ แล้วแต่ชอบเลยสรุปแล้ว สอง ตัวนี้นะครับ ผมว่าใช้ได้ดีทั้งคู่เลย เป็นแบบขายึดแบบใช้น็อตนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น St ศูนย์ หก S นะ ข้อดีของ St ศูนย์ หก S ก็มีนะ คือตัวตัวเนี้ยมันปรับเอียงไม่ได้นะครับ ปรับเอียงไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยมันปรับเอียงได้นะครับ เห็นไหมฮะ มันปรับเอียงได้ แต่อีกตัวหนึ่งปรับไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาล็อกนะ ก็กดเลื่อนแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราจะหนีบโทรศัพท์เราก็แค่กดเข้ามาแบบนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งใช้น็อต ตัวนี้ปรับเอียงไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้ปรับเอียงได้ ต่างกันประมาณนี้เลยนะ ใช้ดีทั้งคู่นะครับ วัสดุก็ดูแข็งแรงนะครับผม ของ Ulanzi เป็น St สิบเจ็ด กับ St ศูนย์ หก S นะครับผม โอเค